เมื่อคุณเดินเข้าสู่วัด สิ่งแรกที่คุณจะกราบสักการะก็คือ พระศรีคเนศมหาคณปติ พระศรีมหากาลีมาตา ผู้เป็นพระมารดาของพระศรีคเนศมหาคณปติ เทพแห่งการทำลายสิ่งชั่วร้ายและปกป้องผู้ศรัทธา พระศรีหรศิวะมหาเทพ ผู้เป็นพระสวามีของพระศรีมหากาลีมาตา ผู้เป็นพระบิดาของพระศรีคเนศมหาคณปติ พระศรีมหากุมารกรติเกยะ พระโคนนทิ พระตรีศูล พระศรีหริมหาวิษณุนารายณ์ ผู้เป็นพระสวามีของพระศรีหริมหาลักษมีมาตา ประดิษฐานอยู่ตรงกลางของวัดแห่งนี้ พระศรีมหาลักษมีมาตาทรงมีสองพระกร สามารถถวายของบูชาได้ อีกทั้งมีพระศรีวิธิมหาพรหม พระศรีมหาคายตรีมาตา พระศรีวิธิมหาพรหมทรงมีจตุพระพักตร์อัฐพระกร พระศรีมหาคายตรีมาตาทรงมีปัญจพระกรปัญจพระพักตร์ พระศรีวิธิมหาพรหมทรงเป็นพระสวามีของพระศรีมหาคายตรีมาตา พานดอกไม้สำหรับถวายพระศรีวิธิมหาพรหม พระศรีมหาคายตรีมาตา อาทิสังกราตา พระศรีมหาสุรสวดีมาตา องค์ทรงมีหนึ่งพระพักตร์จตุพระหัตถ์ประดิษฐานอยู่หน้าวัด เมื่อเดินเข้ามาจะเห็นท่านเป็นเทพองค์แรก มีพระนามท่านสลักลงบนหินอ่อนอีกด้วย พานดอกไม้สำหรับถวายพระแม่สุรสวดี ศรีมหาราณีสตีเทวี เป็นพระอวตารปางหนึ่งของพระศรีมหากาลีมาตา ทรงประดิษฐานอยู่เบื้องขวาของเทวรูปพระศรีหรศิวะมหาเทพ ทรงประดิษฐานอยู่ที่วัดเทพมณเฑียรที่เดียวในประเทศไทย พระกฤษณราธา พระศรีมหากฤษณมูราลีธาร ผู้ทรงเป็นพระอวตารของพระศรีหริมหาวิษณุนารายณ์ พระศรีมหาราธาวิรุฬภานุนันทินี ทรงเป็นพระอวตารของพระศรีมหาลักษมีมาตา เทวรูปพระกฤษณะพระแม่ราธา พร้อมอาหารถวาย ประดิษฐานอยู่เบื้องซ้ายของพระศรีหริมหาวิษณุนารายณ์ พระศรีดาราม พระศรีมหารามจันทระ ผู้ทรงเป็นพระอวตารของพระศรีหริมหาวิษณุนารายณ์ พระศรีมหาสีดารานี ผู้ทรงเป็นพระอวตารของพระศรีมหาลักษมีมาตา รูปพระหนุมานศรีนิล เทวรูปประดิษฐานอยู่เบื้องซ้ายของพระศรีหริมหาวิษณุนารายณ์ พระศรีมหาลักษมีมาตา สามารถใส่ตู้บริจาคได้ตามกำลังศรัทธา พระศรีมหาวีระหนุมาน ทรงประดิษฐานอยู่เบื้องซ้ายของพระศรีหริมหาวิษณุนารายณ์ พระศรีมหาลักษมีมาตา มีหนึ่งพระพักตร์ สองพระหัตถ์ สองพระบาท สามารถถวายดอกไม้ได้ ผู้ทรงเป็นพระอวตารของพระศรีหรศิวะมหาเทพ พระศรีหรศิวะมหาเทพ ทรงอวตารลงมาเป็นพระศรีมหาวีระหนุมาน เพื่อช่วยพระศรีมหารามจันทระ ปราบอสูรราวณะ เพื่อช่วยนำพระศรีมหาสีดารานี กลับคืนสู่พระศรีมหารามจันทระ พระศิวลึงค์ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของวัดเทพมณเฑียร คือพิธีสรงน้ำพระศิวลึงค์ โดยสาธุชนสามารถนำแก้วนำไปตักน้ำในหม้อได้ แล้วนำมาทำพิธีอภิเษกกับพระศิวลึงค์ พระศรีมหาโคนนทิ เทพทั้งสี่พระองค์ที่ประดิษฐานอยู่รอบๆของพระศิวลึงค์ พระศรีมหาสุริยเทพ ทรงม้าทั้งเจ็ด พระศรีหริมหาวิษณุนารายณ์ พระศรีมหาคงคามาตา พระศรีคเนศมหาคณปติ ทุกเทวรูปภายในวัดแห่งนี้สร้างจากหินอ่อนบริสุทธิ์ นำเข้าจากแดนภารตะ พร้อมพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญจากเมืองพาราณสีคอยประกอบพิธีให้ เทพมณเฑียรไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่แห่งศรัทธา แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมของประเทศอินเดียและประเทศไทย ผู้ศรัทธาสามารถมาสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ที่หาเปรียบไม่ได้นี้ได้ด้วยตัวคุณเอง